แต่ถ้าอาจารย์เป็นชาวโครงสร้างนิยม ญาณวิทยา epistemology เนี่ย ทำแบบอันที่หนึ่งอะแหละเหมือนกัน แต่ขุดขึ้นมาแล้วจริงเหรอ ฟรอยด์มอง id ego superego แบบนี้เหรอ ไม่นะมันมีคนอื่นมองอีกแบบหนึ่งนะ ชาร์กลากองมอง ไม่ใช่นะ อ่ะก็เอามาเถียงกันคือพูดง่ายๆครับเรียกว่าอาจารย์ต้อง critic หรือวิพากษ์ อาจารย์ต้องเอาทฤษฎีที่เขาค้นค้นมาแล้วอะ มาวิพากษ์ทำไมเอามาวิพากษ์ล่ะอาจารย์ เอออีกคำหนึ่งวิพากษ์ดูคำหรูเชียวอาจารย์ลองเขียนนะวอแหวนสระอีวิพอพานสระอากอไก่ สอฤษีการัน อาจารย์ตัดการันออกเติมสระอาอ่านวิพากษา วอแหวนข้างหน้าสระอี ขอแผลงเป็นพอพานมันก็คือพิพากษา อาจารย์จะวิพากษ์อะไร ก็คืออาจารย์กำลังจะพิพากษาสิ่งนั้นถูกไหมพิพากษามันคืออะไรครับมันก็เหมือนกับการเข้าไปตัดสินน่ะ อาจารย์จะมีสิทธิ์ไปตัดสินอะไรต่ออะไรได้เนี่ยอาจารย์อาจารย์ก็ต้องมีองค์ความรู้หลายๆด้านเพื่อจะเอามาตัดสินว่าอันไหนมันน่าเชื่อกว่ากัน ถ้าอาจารย์เป็นชาวโครงสร้างนิยมอาจารย์มองว่าความรู้มันถูกสร้างขึ้น อาจารย์ก็ต้องกล้าเถียงกับบรรดาทฤษฎีต่างๆว่ามันถูกสร้างขึ้นมาแต่ ในละแวกโรงเรียนฉันมันไม่เหมาะนะ เพราะอ่ะเราก็ต้องอ้างมานะฮะเออจากปราชญ์ชาวบ้านฉันมองว่านะก็เขียนอาจารย์ก็เขียนไปนะฮะดังนั้น Review Literature ของชาวโครงสร้างนิยมมันจะเป็นเชิงบทวิพากษ์ บทวิพากษ์กับทฤษฎี ไปพิพากษาทฤษฎีเราไม่ได้บอกว่าเขากล่าวทฤษฎีนั้นผิดหรือถูกแต่ทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งมันถูกสร้างขึ้นมามันจะเหมาะกับยุคสมัยหนึ่งเท่าเท่านั้นแหละ มันไม่ได้ว่าใช้ได้กับทั่วโลกเหมือนกันหมดนะฮะเอาละอาจารย์เมื่ออาจารย์เข้าใจที่มาของ ญาณวิทยาที่มาของความรู้อาจารย์เห็นไหมฮะที่มาของความรู้ของชาวปฏิฐานนิยมมันจึงเป็นเหล่าบรรดาทฤษฎีที่มีอยู่แล้วในโลกนี้อย่าเถียงเขา แต่สำหรับญาณวิทยาของชาวโครงสร้างนิยม จะต้อง เอาทฤษฎีที่มีอยู่ แล้วตั้งคำถาม นะถ้าภาษาบางทีถ้าอาจารย์เรียนสายพวกสังคมศาสตร์บางทีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยชอบใช้คำบางทีอาจารย์ก็ไปถึงอาจารย์ก็งงอาจารย์ก็พูดอะไรอ่ะเช่น คุณต้องมี argument กับมัน <laughs> argument argument ก็คือคุณต้องมีข้อโต้แย้งกับทฤษฎีนะก็คือไหนทฤษฎีเขาว่าไว้อย่างนี้ แล้วชุมชนของคุณเหมาะไหมอ่ะ เด็กเราเหมาะไหมอ่ะ นะถ้าไม่เหมาะมันมีของใครกล่าวไว้ว่าอย่างไรนะอย่างนี้ครับต้องหยิบขึ้นมาถกเถียงกันแล้วหาข้อสรุปที่ดีที่สุดลักษณะแบบนี้จะเป็น construct นะครับก็พอมองเห็นภาพสองอันนี้แล้วนะฮะ